รถเร็วหนึ่งหกแปดก็กำลังจะ เข้าจอดสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ วิ่งตอนนี้เป็นเวลาโดยประมาณสามโมงตรงนะครับ จากกันตัง สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที ก็เรียกได้ว่าขบวนรถทำเวลาได้ดีมากๆเนื่องจากทางช่วงนี้ได้รับการปรับปรุงนะครับ รถวิ่งได้ดีตลอดทางเลยจากที่ผมโดยสารมา ยกเว้นบางช่วงจะต้องมีการเบาตามทางผ่านนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็น่าน่าเสียดายนิดหน่อยนะครับถ้าถ้าแก้ปัญหาเรื่องทางผ่านได้รถก็จะวิ่งได้ดีกว่านี้เยอะเลย สังเกตว่าจากที่นั่งโดยสารมาก็จะมีการเบาทางผ่านหลายจุดนะครับ เข้าเขตเมืองทุ่งสงแล้วนะครับ และมองไปด้านขวามือที่ดีๆ ก็จะเห็นว่า ก็จะเห็นทางสายหลักของเส้นทางสายใต้นะครับ ที่ไป หาดใหญ่ปาดังเบซาสุไหงโกลกด้วย นี่แหละครับ เราเข้ามาเชื่อมกับเส้นทางสายหลักที่ชุมทางทุ่งสง ครับแนวหลักของแนวเส้นทางหลักของสายใต้นะครับ ครับเราเข้ามาเชื่อมกันแล้ว ที่ทุ่งสงก็มี จุดรับส่งคอนเทนเนอร์เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะไปใช้ศูนย์กระจายสินค้าแต่ก็ยังมีใช้ที่นี่อยู่ จะมีรถยกอยู่ครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเส้นทางหลักสายใต้นะครับไปหาดใหญ่ปาดังเบซา สุไหงโกลก รวมถึงมาเลเซีย แล้วเราก็เข้ามาเชื่อมกับ เส้นทางสายหลักเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้าจอดสถานีทุ่งสง ซึ่งเป็นชุมทางทุ่งสงนะครับเป็นทางแยกจากสายหลักไปเส้นทางสายอันดามัน ตังกันตัง ไปชมฝั่งสถานีกันบ้างนะครับ
รถที่กำลังนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาตามที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมทางทุ่งสง ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลากลางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดต้นทางสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีค่ะ ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นไปหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ผู้โดยสารที่ลงมาจากขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดนะคะขอให้ท่านมายังจุดคัดกรองบริเวณชานชาลาสถานีค่ะ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านนะคะโปรดสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะและด้วยมาตรการควบคุมโรคนะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยงดให้บริการร่วมตู้เสบียงบนขบวนรถค่ะขอผู้โดยสารจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มให้เรียบร้อยก่อนการเดินทางด้วยค่ะ
สถานีทุ่งสงเราก็จะจอดนานนะครับเนื่องจากจะมีการทั้งการ เปลี่ยนพนักงานเขาก็จะมีการเติมน้ำ มีการเติมน้ำใช้ให้ขบวนรถด้วยครับ ก็อาจจะจอดนานขั้นต่ำสิบนาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายของ เนื่องจากช่วงนี้ให้งดให้บริการรถเสบียงนะครับ ก็ต้องอาศัยซื้อตาม สถานีเอานะครับ ผมก็ได้เสบียงเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ เป็น ไส้กรอกนะครับแอบ แล้วก็ ไอติมนะครับ ก็ได้ไส้กรอกและไอติมมานะครับ ไอติมทุ่งสงก็ขึ้นชื่ออยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีไก่ทอดขึ้นชื่ออย่างนะครับ แต่เมื่อเช้าชิมไก่ทอดไปแล้ว ช่วงบ่ายช่วงเย็นเลยขอเปลี่ยนเมนูบ้าง ก็เห็นมีแม่ค้าเดินขายของอยู่นะครับ ก็เรียกซื้อได้ ตุนไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ไม่มีรถเสบียงนะ
ทุ่งสงแล้วค่ะ ผู้โดยสารในชั้นบันไดขึ้นลงหรือข้อต่อขบวนรถเป็นที่โดยสารทราบทางกรุณาถ้าได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าจากสถานีชุมทางทุ่งสงและจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองจาน นาบอนคลองจำปีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีชุมทางทุ่งสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอผู้โดยสารทุกท่าน เดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพประสบความโชคดีค่ะ
ก็ออกจากชุมทางทุ่งสงได้ตามกำหนดเวลาเป๊ะเลยนะครับ แต่